เอ้ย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 ดึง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  ดึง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  เอางัดงับค่ะแขนตัวเองมันเจ็บไหมลองแงบแขนตัวเองดู อืมเจ็บไหมแงบดูแงบดูเร็ว พิสูจน์ดูเจ็บไหม ตึมก่อนตึมตึมก่อนตึม ตึม ตึมตึมโอ้ยตึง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 โอ้ยมันเขียวเด้ โอ้โหตีลังกาเลยทีเดียว จึงดึงจึงดึงมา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 ย้อนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งออกกำลังกายปล่อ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 ยเลยปล่อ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 ยก่อนปล่อยก่อน โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยเอามาปั๊มโอ้โอ้กลับมาเก็บเก็บเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมาเอา เก็บมา เก็บมาเก็บมาเร็ว โอ้เก่งจังเลยเก่ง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 มากเก่งมากเก่งมากมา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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวโยนให้ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน โอ้เก่งมากเก่งมากโอ้เก่ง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  มาปล่อยก่อนทีนี้ปล่อยเดี๋ยวโยนให้ ปล่อยค่ะปล่อยเร็วปล่อย อ่ะ ไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยเว้ย ไปเลยไปเล่นคนเดียวทั้งนั้นน่ะไม่เล่นด้วยละ